ดวงของชาวราศีมีน ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภลอยโชคใหญ่นะครับดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบปาฏิหาริย์นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้จับทรัพย์ใหญ่นะครับอาจได้จับเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่แบบเหนือความคาดหมายนะครับนะการเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดีมีโชคลาภมากนะครับนะมีเกณฑ์ได้เงินจากคนรักของท่านนะครับนะคนรักนะครับของท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่ จะเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีมีนนะครับใครที่ยังโสดนะครับทำนายว่าชาวราศีมีนนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะได้คนอุปถัมภ์เรื่องของการเงินนะครับมีเนื้อคู่คนอุปถัมภ์เรื่องการเงินนะนะครับวันนี้นะฮะเรื่องการงานนะครับการเงินนะครับจะดีกว่าเดิมนะครับการงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับนะธุรกิจการเงินการค้านะครับทำนายว่าค้าขายดีการเงินดีนะครับนะงานด้านเครื่องประดับนะครับนะนาฬิกาแหวนกำไล อัญมณีต่างๆนะครับนะทองคำมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินเข้าดีนะครับนะแต่ดูแบบนี้นะครับไม่ว่าหยิบจับทำอาชีพอะไรนะถือว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะครับนะไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับท่านจะมีชื่อเสียงนะครับจะมีคนไปบอกปากต่อปากนะครับให้มาใช้บริการกับท่านนะครับนะการเงินท่านก็จะดีนะครับนะมีเสน่ห์เรื่องการเงินนะครับนะดวงเรื่องของโชคลาภการเงินเนี่ยถือว่ามาเต็มๆนะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ดวงเศรษฐีนะครับมหาลาภ โชคทรัพย์ใหญ่ทับตัวนะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีมีนในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงิน เข้ามาเยอะหรือไม่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีมีนนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะนะครับดวงเด่นมากเลยนะครับนะไพ่ที่เด่นเรื่องการเงินนะก็คือไพ่ ลาภลอยนะครับหรือว่า Ace of Pentacles นะครับไพ่เบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ Ace of Pentacles หมายถึงไพ่คนที่อาจจะมีลาภลอยไพ่ลาภลอยนะครับความหมายไพ่ก็คือไพ่ลาภลอยได้เงินง่ายนะครับนะได้เงินโชคลาภนะครับเรียกได้ว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบฟลุกๆนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับการเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้การเงินหลักแสนการเงินหลักล้านอาจจะได้การเงินหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะอันนี้ คนที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับพื้นฐานดวงเนี่ยถือว่าอะไรถือว่า ท่านเป็นดวงที่การเงินจะไม่ขาดมือนะครับดวงทรัพย์ไม่เคยขาดดวงทรัพย์จะไม่ขาดนะครับนะ หยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับ ทำนายว่าจะได้เงินดีนะฮะ โดยเฉพาะถ้าท่านมีเซนส์นะครับในเรื่องของการลงทุนเรื่องการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานธุรกิจโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากถ้าการเงินขึ้นแบบนี้นะครับหยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีนะนะครับถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับสุดยอดเลยนะครับมีเกณฑ์ได้เงินสูงมากๆเลยนะครับนะฮะ แล้วก็ ในดวงนะครับ อันนี้ก็จะหมายถึงเครื่องประดับ เพชรพลอยนะครับนาฬิกา ทองคำ นะครับนะฮะ แล้วก็ การเงินที่ ท่านคาดหวังเอาไว้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะนะครับนะฮะอันนี้ มีไพ่ The World ขึ้น อ่านะครับมีไพ่ถ้วยเบอร์หนึ่งขึ้น นะครับอันนี้ไพ่ทับกลางตัวนะอันนี้ไพ่ The World ไพ่ เบอร์หนึ่งรูปถ้วยนะครับหมายถึงถ้าชาว ราศีมีนนะครับออกปากเรื่องการเงินกับคนรักท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหรือดีไม่ดีนะครับคนรักของท่านเนี่ยก็อาจจะแบบซื้อของมีค่าให้ก็เป็นได้นะครับนะ อาจจะเป็นแบบทองอาจจะเป็นแบบ กระเป๋านาฬิกาที่มีค่านะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะนะครับนะ ดวงแบบนี้นะครับคือถือว่าสุดยอดเลยสุดยอดแล้ว เรื่องของลาภลอยเรื่องของการได้เงินแบบง่ายๆการได้เงินจากคนรักนะครับอันนี้ผู้เจรจานะครับมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จสูงมากโดยเฉพาะกับคนรักนะนะครับถ้าใครนะครับทำงานกับคนรักนะครับนะ ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะนะครับมีไพ่สองถ้วยขึ้นมีไพ่เดอะซันขึ้น นะฮะถ้าทำงานกับคนรักเนี่ยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอันเนี้ยคือไพ่ที่มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภจากคนรักนะนะครับการเงินขึ้นมาดีมากเลยนะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ ยังไม่มีใครยังยังโสดยังไม่มีแฟนเนี่ยก็ทำนายว่าท่านอาจจะไปเจอเนื้อคู่คนที่ใช่ที่อุปถัมภ์เรื่องของการเงินให้กับท่านได้นะนะครับวันนี้ ดูเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้มีทั้ง The Sun มีทั้ง The World มีไพ่การเงิน ลาภลอยขึ้นนะนี่สุดยอดเลยนะนะครับนะ อ่ามีไพ่ The Sun ชัดเจนครับ The Sun เนี่ยความหมายของไพ่คือความสมหวัง ในสิ่งที่คาดหวังไว้วันนี้อาจารย์เปิดไพ่ในเรื่องของการเงินนะครับ ความหมายชัดๆเลยก็คือท่านมีเกณฑ์ที่ อาจจะสมหวังเรื่องการเงินมีเกณฑ์สมหวังเรื่องการเงินก้อนใหญ่นะครับนะเรื่องของการลงทุนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือว่าธุรกิจนะฮะอันนี้การเงินเนี่ยจะเข้ามาดีสมหวังนะครับนะฮะ ลงทุนอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับและมีไพ่ King of Wands นะครับหรือว่าพระราชาถือไม้เท้า อันนี้ถ้าท่านมีไอเดียอะไรอยู่มีแผนการลงทุนอะไรอยู่นะครับ ก็ ให้ทำตามที่ท่านคิดเอาไว้ ก็จะมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จการเงินเข้าดีเป็นไปตามแผนของท่านได้นะครับใครที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ที่จะได้ขึ้นตำแหน่งสูงนะครับนะใครที่คิดที่จะเล็งหาทำอาชีพ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของธุรกิจท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ทำแล้วก็การเงินก็มีเกณฑ์ที่จะดีด้วยนะครับนะสำหรับคนที่คิดจะทำธุรกิจนะครับนะ ก็ถือว่าท่านสามารถที่จะทำได้เลยนะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับไพ่แบบนี้นะครับหมายถึงว่า ท่านอาจจะมีอาชีพเพิ่มเติมมากขึ้นนะฮะใครที่มีอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับก็ทำนายว่าท่านก็จะมีอาชีพสำรองที่ได้เงินดีนะนะครับแบบนี้ ดวงนะครับอันนี้พื้นฐานดวงเรื่องการเงินน่ะเป็นดวงโชคลาภการเงินอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่า ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมเนี่ยเป็นดวงการเงินลาภทรัพย์ใหญ่ของชาวราศีมีนนะครับนะจะทำอะไรลงทุนอะไรก็รีบทำนะครับจะได้ ประสบความสำเร็จนะครับจะได้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะนะครับนะเพราะว่าแบบนี้นะครับถือว่าโชคลาภการเงินจะเข้ามาดีนะครับเป็นฤกษ์ที่ดีฤกษ์การเริ่มงานที่ดีนะนะครับ ไพ่เจ็ดถ้วยความมีเสน่ห์นะครับคู่กับไพ่ พระราชาถือไม้เท้านั่นแปลว่า ไอเดียของท่านเนี่ยคือมันชัดเจนว่ามันใช่ใครที่ทำงานด้านครีเอทีฟนะครับ creator ใครที่ทำงานด้านสื่อโซเชียลต่างๆนะอันนี้ ท่านจะมีชื่อเสียงการเงินดีนะครับนะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่ The Sun ขึ้นไพ่ The Sun ก็หมายถึงชื่อเสียงด้วยนะครับ ชื่อเสียงนี่หมายถึงว่าถ้าเกิดท่านทำธุรกิจส่วนตัวเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ก็จะมีคนไปบอกปากต่อปากมาทำธุรกิจกับท่านมาซื้อขายกับท่านนะครับนะมาใช้บริการกับท่านนะครับนะมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับนะใครที่ทำงานประจำผู้ใหญ่ในงานนะครับเห็นความสามารถของท่านนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะดึงท่านเนี่ยขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงนะครับอาจจะได้เป็นที่ปรึกษานะฮะการเงินก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับนะฮะหรือไม่อย่างนั้นนะครับอาจจะมีคนชวนท่านเนี่ยไปร่วมงานด้วยซึ่ง อาจจะได้เงินเดือนเยอะกว่าเดิมนะนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับของขวัญของฝากด้วยนะไม่แน่ครับนะชาวราศีมีนนะครับอาจจะได้ของขวัญของฝากนะครับจากผู้ใหญ่ในงานด้วยก็เป็นได้นะอันนี้ แต่ดวงนะครับถือว่าพื้นฐานดวงหลักเนี่ยถือว่าแน่นเรื่องของการเงินมากๆเลยนะครับนะ คือดีไม่ดีเนี่ยท่านอาจจะมีลาภทรัพย์ใจแบบ ใหญ่มากๆแบบไม่คาดคิดได้เลยนะไพ่ The Sun เนี่ยไพ่ The World เนี่ยไพ่ Ace of Pentacles เนี่ยนะครับนะ เป็นไพ่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกันได้โดยง่ายนะใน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 ชุดไพ่นะครับถ้าขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าตำแหน่งใดก็ตามนะ มีผลดีนะครับนะ นะ ทำนายว่ามีผลดีเรื่องการเงินนะนะครับอันนี้ นะนะครับ ถือว่าเป็นดวงการเงินที่สุดยอดเลยนะครับนะดีไม่ดีเนี่ยอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะนะครับอืมดวงเด่นมากๆนะอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้อเสียเรื่องการเงินกันบ้างนะครับท่านจะต้องระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง จากคนใกล้ชิดในเรื่องการเงิน นะครับนะฮะ ให้ระวังเรื่องของการลงทุนที่ ไม่ได้ผล ตามที่คิดหากท่านไปทำงานไปร่วมงานกับคนที่ เป็นญาติพี่น้องนะครับนะไอ้ส่วนที่ดีมันก็มีส่วนที่ร้ายมันก็มีนะครับนะ ฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่จะอึดอัดใจ ในเรื่องของ การที่มีคนมายืมเงินท่าน นะครับนะ ท่านอาจจะระวังแล้วก็ไม่ให้ก็อาจจะมีปัญหาได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีไพ่ อัศวินถือดาบนะครับเขาเรียกว่าอาจจะตั้งขึ้นตั้งล่องนะนะครับถ้าให้ไปก็มีเกณฑ์สูญเสียเรื่องการเงินสูงนะครับถ้าไม่ให้ก็โดนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทนะครับ ว่า พูดจาไม่ดีใส่ได้นะอันนี้ขับรถต้องระวังนะครับให้ระวังเรื่องของการมีคดีความนะครับเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับอันนี้นะนะ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเรื่องของการขับรถนะครับหรือท่านใดที่ จะต้องขับรถไปทางไกลเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของรถเสียด้วยนะครับนะอาจจะเรื่องอาจจะมีเรื่องเสียเงินในการซ่อมรถนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีแล้วก็ระวังเรื่องของการซ่อมแซมบ้านที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำเสียนะครับนะฮะหรือว่า มีเกณฑ์ที่แบบอาจจะถึงขั้นแบบอาจจะมีน้ำท่วมขังจนทำให้ข้าวของพังเสียหายได้นะครับ ขับรถต้องระวังเรื่องของล้อยางอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของล้อเรื่องยางได้นะ สรุปนะครับ ดวงของชาวราศีมีน ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภลอยโชคใหญ่นะครับดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบปาฏิหาริย์นะครับมีเกณฑ์ได้โชคลาภเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้จับทรัพย์ใหญ่นะครับอาจได้จับเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่แบบเหนือความคาดหมายนะครับนะการเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดีมีโชคลาภมากนะครับนะมีเกณฑ์ได้เงินจากคนรักของท่านนะครับนะ คนรักนะครับของท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่ จะเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีมีนนะครับใครที่ยังโสดนะครับทำนายว่าชาวราศีมีนนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะได้คนอุปถัมภ์เรื่องของการเงินนะครับมีเนื้อคู่คนอุปถัมภ์เรื่องการเงินนะนะครับวันนี้นะฮะเรื่องการงานนะครับการเงินนะครับจะดีกว่าเดิมนะครับการงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับนะธุรกิจการเงินการค้านะครับทำนายว่าค้าขายดีการเงินดีนะครับนะงานด้านเครื่องประดับนะครับนะนาฬิกาแหวนกำไล อัญมณีต่างๆนะครับนะทองคำมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินเข้าดีนะครับนะแต่ดูแบบนี้นะครับไม่ว่าหยิบจับทำอาชีพอะไรนะถือว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะครับนะไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับท่านจะมีชื่อเสียงนะครับจะมีคนไปบอกปากต่อปากนะครับให้มาใช้บริการกับท่านนะครับนะการเงินท่านก็จะดีนะครับนะมีเสน่ห์เรื่องการเงินนะครับนะดวงเรื่องของโชคลาภการเงินเนี่ยถือว่ามาเต็มๆนะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ดวงเศรษฐีนะครับมหาลาภ โชคทรัพย์ใหญ่ทับตัวนะครับ ดวงของชาวราศีมีนนะครับ เป็นดวงที่ ดูแล้วเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินนะครับเป็นอย่างมากเลยนะนะครับวันนี้ สุดยอดดวงการเงินนะครับนะ มีไพ่ลาภลอยด้วยอันนี้ชัดมาก ชัดมากๆเลยนะครับนะ มีไพ่ The World ขึ้นด้วย นะครับก็ทำนายว่า ชาวราศีมีนนะครับมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ใหญ่นะนะครับมีดวงโชคลาภขึ้นด้วยนะครับนะมีไพ่ The Sun ขึ้นด้วยนะนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไปไหว้ขอพรนะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีมีนนะครับไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีมีน ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ